บิดสุขุสุคนเด้อจ้า จ้าเอน้องอานนท์ พาน้องอานนท์ขี่รถ เลาะแถวห้องเลยพี่น้องจ้า อากาศมันร้อน ก็เลยพาเพิ่นเลาะหน้าบ้าน <laughs> กินกับเอื้อยไอติมละ
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องจ้ามื้อนี้เพิ่นก็เลยแวะมาเล่นน้ำน้องอานนท์เนาะลุงเนาะเอ้ยมันหย่อนแสงพี่น้องจ้า มือๆแหน่จังหน่อยเด้อ เอ้ย
ไปเด้อไปเด้อ
พาเพิ่นเลาะน้ำห้องเลยพี่น้องมันแดด
เยอะเยอะ
นี่เด้เด้ <laughs> เย็นยางเย็นยางลูก <laughs> อ่ายางยะลูก ขี่รถแม่แม่นี่แหละ เป็นนั่นขี่รถแม่แม่ยางเลาะเล่นน้ำห้อง ไปลูกไปไปน้ำเอื้อยไป
เฮ้ยเรียงไว
พาเพิ่นเลาะเล่นเด้อจ้าพี่น้องใส่รองเท้าไอ้เพิ่นใส่เกิบก็บ่ยอมใส่ <laughs> ไปเล่นกับเอื้อยพี่น้อง ใส่รองเท้าแล้วก็ยางลงตุ่งลงติ่งไปจ้าจ้า
เน่เน่เน่
คอยย่าง
เน่เน่
เอื้อยเอื้อยก็เลี้ยวไอ้น้องล่ะเลี้ยวเออ โหย่างไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลี้ยวนั่นล่ะลูกย่างยะไปย่างยะไป โห น้ำมันนี่ก็ซอมิงปัดแล้วเด้อจ้าพี่น้องปัดกวาดแล้วปัดให้น้องนนท์เล่น เย้ใส่ถุงเท้าไว้เพิ่นพี่น้อง
พอถูกพอตาเขาจังเอี่ยวมาก
ใส่เกิบเพิ่นก็ไม่ยอมใส่เด้ซะ
ว้าย
เออลูกแค่คอยย่างมาลูกเผาแลนกว่า คอยย่างมาย่างมาลูกย่าง ย่างมาแม่มา ย่างมาเร็วย่างมาเร็วเออย่างมา คอยย่างลูก คอยย่างคอยย่าง
ตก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 
ไปฝ่ายจุงน้องไปละ ฝ่ายจุงไว้เด้อน้องลมได้ เสียงน้องอนนท์พี่น้องจ้าแกค่อยละแกค่อย ลูกยิ้มแม่ก็ยิ้มนำ เจ๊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 นั่น
เฮ้ยเพิ่ง
เด้อ
เพิ่งเพิ่งอยู่ในตรงหลังจอนี่ก็เด้อ
บ่
ไปเลย
น้องอนนท์
ไปเสือ
น้องอนนท์
เด้อเด้อ
อ้าวเจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า
ไปอย่างไกลก็
เสียงดังคัก
เอ๊ะ รอ
อันใดลูกอันใดล่ะฮะ อยู่ห้องกับน้องอนนท์มื้อนี้สองคน แล้วก็น้องสาวก็มาเล่นนำ พ่ออนนท์แล้วก็ ทีมงานพ่อช่วยเลี้ยงเพิ่นก็ไปซอย เอ่อสร้างบ้านให้พ่อใหญ่คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็
โอ้
น่าใกล้สิแล้วแล้ว
ไกลปะ
สาวมิ้งน้องนนท์ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นพี่น้องจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนี้กะเที่ยงแล้วพี่น้อง สิบสองโมงบ่ายโมงยังแหละ อากาศกะ สิเย็นๆมื้อนี้กะ มีลมแหน่จักหน่อย กะพอดีอยู่ เฮ็ดเวียกกะน่าสิบ่เมื่อยปานใดพี่น้องจ้ากับน้องอนนท์ก็ได้แต่เอาใจซอย ทีมงานเด้อจ้า ขอบคุณลุงป้าหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจน้องอานนท์เด้อจ้า ฝากหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ช่องน้องอานนท์รัชชานนท์หน่อยเด้อ ฝากน้องอานนท์คนน้อยๆหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้องนนท์ก็ใกล้สิผ่านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันเก้าร้อยแล้ว ใกล้สิฮอด
ยังทุกอย่าง
พันซับแล้วก็ ฝากลุงป้าเข้ามาติดตามหลายๆแหน่เด้อจ้า อยากให้ช่องผ่านไวๆพี่น้อง จะได้มีรายได้เสริมให้น้องอานนท์อีก เพื่อเพิ่นใหญ่เนาะ แต่นี้ไปเพื่อเพิ่นใหญ่ก็ ก็เพิ่นใหญ่ สำน้องลุงนี่แหละ ก็สิให้เพิ่นเป็นคนจัดการดูแลช่องของเพิ่นเอง พ่อแม่ก็สิเฮ็ด ช่องพ่อแม่ต่างหาก เพื่อเพิ่นเข้าโรงร่ำโรงเรียน ก็ยังว่ามีรายได้ให้น้องอานนท์ ฝากลุงป้าเบิ่งแยงแหน่เด้อพี่น้องจ้า อย่าเผาปะเผาถิ่มกันเด้อ
คุม
ฝากตาดำๆน้อยๆแหน่เด้อ
ว่าก็ได้ตรงไหนวะปะดบลงบอกว่าแง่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 
ไป พาน้องรอลิ้นไป อันยังลูกบ่ได้อันนั้นลูกบ่ได้
บอก มันนักมันนัก
โมเมนต์นั้นเล่นลูกนะ ไปลูกไป
อะไรขี้ไก่นวด
<laughs> ว่ามันม่วน หุ่นไก่ลูกป้านนไก่ลูกไก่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 
ไก่ปะ
ไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
จีจีจี
กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
โอ้ยเบื่อแล้ว
ไก่เอ้ยไก่เอ้ย จะเห็นไก่ลูกใช้ไก่เด้ ไก่กุ๊กกุ๊กอะไรไก่เออไก่ลูกเด้อ ไก่ลูกไอ้ไก่ ไก่
โอ้ยเอ้ยสิเบิ่ง ไก่กะเอี่ยวคือกันแหละนุ่นเอ้ย
เออ เห็นลูกยิ้มแม่ก็ยิ้มน้ำน้องเนาะคอย น้องนนท์ค่อยๆเด้อลูก คอยย่างลูกชอบให้น้องนนท์ย่างเด้อพี่น้องจ้า ชอบให้เพิ่นย่างก่อน
ไปแล้ว ไปไปไป ไปไปไป
เออค่อยๆลูกค่อยๆลูก คอยย่างลูกอย่าพาออกไปไวหลายล่ะพาแม่แล้วล่ะ ย่างให้ลุงป้าเบิ่งดูลูก โชว์ให้ลุงป้าเบิ่งดูให้นนท์ย่างได้แล้วเด้อลุงป้าจ้า
ยังคือเหี่ยวน้ำเฮา
พอเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าก็โทรมาลิ้นนำตลอดเด้อพี่น้อง คิดฮอดน้องอนนท์กับเพื่อย่าเอออันเพื่อ กลับไปยามปู่ย่าก็น้องอนนท์ก็น่าสิ เริ่มย่างได้แล้วพี่น้องจ้าเพิ่นก็เฮียนไปนำ
นี่ เหยียบขี้ไก่
<laughs> นั่งเล่นกับน้องอานนท์พี่น้องแล้วก็น้องไอติมเลย น้องไอติม มาเล่นน้ำน้องมื้อนี้ บ่ได้เข้าโรงเรียนเพิ่นว่าพักบ่ล่ะจะพักบ่
ผัก
เออ
ดองไอกิ่ง
เพิ่นว่าพักพี่น้องบ่ได้เข้า
ได้ครูบ่ได้มา
อืมในครูบ่ได้มาเพิ่นว่า
ได้ครูของปสอง
เจ้าเรียนห้องใดแล้วล่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งโอ้ปหนึ่งแล้วเด้อเรียนเก่งแม่นบ่ เก่งแม่นบ่ อืมเรียนเก่งๆใหญ่มาจะได้เป็นเจ้าเป็นนายน้องอานนท์ก็คือกันเด้อเด้อ ใหญ่ไวๆแล้วก็เข้าโรงเรียนเรียนเก่งๆเด้อลูกเด้อ เรียนเก่งๆจึงได้เป็นเจ้าเป็นนาย
แค่สไก่อันนี้ฮะ
<laughs> อยู่ตลอดเลยน้องอานนท์ อยู่แต่ในห้องเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องจ้า
เอ้ย
พาเพิ่นเล่นอยู่ในหน้าห้องอากาศมันก็เย็นพอดีอยู่
เขาหัวบน
อยู่แต่ในห้องมันก็ร้อน ห้องมันอ้าว
ศูนย์สามศูนย์ สี่แปดหก
นี่ก็กินข้าวแล้วล่ะจ้าพี่น้องจักหน่อยก็แม่ก็สิพาเพิ่นไปอาบน้ำ
ศูนย์ หก
เจ้ๆๆๆ อ่า
ร้อย
อ่าโอ้ ลมเย็นเย็น หลายมงหลายบ่อนก็เป็นจั่งใดพี่น้องจ้าอากาศ บางบ่อนก็น่าสิฝนตกหรือว่าหนาว ร้อนเนาะ จ้า <coughs> กะสามิงกะขอขอบคุณ ลุงป้าหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจน้องอานนท์แล้วก็ช่องกุ้งเบาลาวแล้วก็ทุกๆช่องเด้อจ้า
หันหันตกแล้วตกแล้ว เปื้อนเปื้อน
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
อมบ่อม
กะสามิงก็ขอให้ลุงป้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ
เลือดเสร็จก่อน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อจ้าพี่น้อง
เออเออเสร็จก่อน
เห็นอัน ลุงป้าเข้ามาติดตามให้กำลังใจหลายพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า อันลุงป้าอยากช่วยครอบครัวบ่าวกุ้งสามิงก็ขอเพียงอย่างเดียวพี่น้องจ้าบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าเพื่อเป็นรายได้เสริมให้น้องอานนท์เนาะ ก็สามิงก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอานนท์รักชานนท์เด้อจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สบายดี บ๊ายบาย